เจ้านะ เจ้าพายตาแก่นี่มาจากไหน
เฮ้ย ใครวะ
เอ้ย
เฮ้ย ไอ้มืด เฮ้ย
เจ้าพายตาแก่นี่มาจากไหน
ไอ้มืดเอ็งทำอะไรของเอ็งนั่น ท่านปู่ฤาษี
เมืองลับแลทำไม ข้าไม่ได้นอนหลายคืนแล้ว ข้าหงุดหงิดนะเจ้านะ
ไอ้มืด มึงถอยห่างๆเลย ท่านปู่ฤาษี เอ็งเป็นอะไรของเอ็ง กราบสวัสดีกันด้วยนะครับพี่ๆ ก็กราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะ ลุงป้าน้า FC ที่เคารพรักเนี่ย ทุกคนทุกท่านกันไว้ด้วยเลยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ดาพาลุยกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับพี่ๆ ก็วันนี้นะ ก็ได้มากับนี่เลยนะครับ ท่านฤาษีนะครับพี่ๆ FC นะ ก็พี่ๆ ตอนนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งมืด ทั้งท่านสิทธิ์ หนำซ้ำยังท่านลุง ตอนเนี้ยทุกๆคนเนี่ย ยังไงอะ ไม่ ยังไงอะ เหมือนว่าโดนเล่นกับจิตวิญญาณของตัวเองอยู่อะ ทุกคนเหมือนโดนเล่นกับวิญญาณของตัวเองอยู่นะ เหมือนไม่เป็นตัวของตัวเอง วันนี้ผมมายันตอนคืน ก็เลยตั้งใจที่จะมาทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง ให้ท่านฤาษีเนี่ย ผมขอให้เขาเนี่ยช่วยนะ ให้คนเมืองลับแลเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมทุกคน กระทั่งท่านสิทธิ์ด้วยนะพี่ๆ FC นะ โอเคพี่ๆ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปดูท่านฤาษีนะ ทำพิธีกรรม แล้วก็สำรวจสถานที่ แล้วก็ทำพิธีกรรมกันนะพี่ๆ FC นะ โอเค ก็ก่อนที่จะไปเนี่ย ก็ฝากพี่ๆ FC ทุกคนเนี่ยให้กำลังใจผมกันเยอะๆด้วยนะครับพี่ๆนะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลามากกว่านี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าพี่ ไป นี่เลยนะครับพี่ๆ ตอนนี้ท่านฤาษีของเราเนี่ยก็ได้เดินแล้วนะ เดิน อันนี้เป็นหน้าเมืองลับแลเลยนะครับ หน้าเมืองลับแลเลยนะ ให้ท่านฤาษีเนี่ยมาดูว่าสถานที่เนี่ยเป็นอะไรยังไงบ้าง แล้วเนี่ย สามารถที่จะดูแล้วรู้เรื่องไหมว่าทั้งสามคนเนี่ยกำลังโดนอะไรเล่นงานอยู่ แล้วก็เล่นกับพวกมันอยู่นะพี่ๆนะ เหมือนท่านลุงเนี่ย ไม่ใช่ เหมือนท่านฤาษีเนี่ย ท่านปู่ฤาษีเนี่ย เขาจะเดินวกไปวนมาตรงนี้บ่อยครั้งนะ ไป เนี่ยก็ต้องเดินต่อเรื่อยๆ อันนี้ผมจะไม่ทักไม่อะไรเขานะ ปล่อยท่านฤาษีนะ ตามสิ่งที่เขาเนี่ยเห็นและเขาเนี่ยรู้สึกนะ
เหมือนข้าจะสัมผัสได้บางอย่าง
อะไรนะครับท่านฤาษี
ข้าจะสัมผัสอะไรบางอย่างอย่า
อะไรอะท่าน ท่านฤาษีบอกสัมผัสอะไรได้เหรอท่าน
คิดว่า ตรงนี้ ต้องมีพรายแน่นอนเจ้าดา
ตรงนี้เหรอท่านฤาษี
แล้ว ข้าสัมผัสได้ ถึงกินเน่า แต่ข้าก็มองเห็น เจ้ารีบเดินตามข้ามานะ
พ่อพ่อพ่อ ครับท่านฤาษี
ไม่งั้นมันลากคอเจ้านะเจ้าดา
ได้ท่านฤาษี มาบอกหมอ
เจ้าเจ้าดา ทำไมมันเยอะขนาดนี้
อะไรเยอะเหรอท่านฤาษี
ข้าบอกแล้วไงเจ้าดา เจ้ามาแถวนี้บ่อยๆเจ้าก็ระวังตัวของเจ้าด้วย
มันมีอะไรหรือเปล่าท่านฤาษี
มีแน่นอน ของเจ้านั้นที่มันไม่ดึงเจ้าลงน้ำ แถวนี้พายมันเยอะเจ้าดา
อะไรนะผีพาย ใช่ไหมท่านฤาษี ท่านฤาษีบอกแถวนี้ผีพายมันเยอะนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
เจ้าเจอต้นที่อยู่ข้างหน้านั้นไหม
ต้นไหนเนี่ยเหรอท่านฤาษี
ข้าชี้ไปฝั่งนั้นเจ้าดา
นี่เหรอ
แล้ว เจ้ารู้อะไรไหม ว่ามีคนเคยผูกคอตายแถวนั้น
ต้นนี้ใช่ไหมท่านฤาษี ท่านฤาษีบอกในต้นเมื่อกี้นะ เคยมีคนผูกคอตายด้วยนะพี่ๆนะ เจอซอดูบดอ
เจ้าได้ยินอะไรบ้างไหมฮะ
นอกจากเสียงกบกับเสียงเขียดเนี่ยผมก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะท่านฤาษี
ข้าสัมผัสได้เสียงบางอย่าง มันอยู่รอบตัวเรา เจ้าก็ได้ยินเจ้าดาเจ้าจะได้ยินแน่นอน ข้าได้ยินอยู่ตลอดเลย
เฮ้ย
ไอ้พวกสุดท้าย
อะไรวะ
ได้ยินไหมเจ้าดา
ข้าไม่ได้ยินอะไรเลยนะท่านฤาษี
เจ้า ระวังมันเป็นเจ้านะ พวกชาวเมืองลับแล
ตรงนี้แหละท่านฤาษีที่ข้ามาบ่อยๆ ท่านฤาษีจะนั่งทำพิธีตรงนี้เลยไหม
ใช่อาจจะนั่งตรงนี้
เดี๋ยวเราจะไปนั่งสมาธิกับ ท่านปู่ฤาษีกันนะตอนนี้ท่านปู่ฤาษีเนี่ยแกก็ เริ่มบริกรรมคาถาแล้วก็ทำพิธีแล้วนะพี่ FC นะ ก็ผมไม่รู้ว่าจะ ช่วยอะไรยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยว ดูสถานการณ์ไปก่อนนะพี่ FC นะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวผมไปนั่งสมาธิกับท่านปู่ฤาษีเดี๋ยวเขาจะว่าผมไปขัดพิธีอะไรเขาอีก
เจ้านะ เจ้าพายตาแก่นี่มาจากไหน
เฮ้ยใครวะ
เอ้ย
เฮ้ยไอ้มืด เฮ้ย
เจ้าพายตาแก่นี่มาจากไหน
ไอ้มืดเองทำอะไรของเองนั่นท่านปู่ฤาษี
เข้ามาที่เมืองลับแลทำไม ข้าไม่ได้นอนไรคืนแล้ว ข้างุนงิดนะเจ้านะ
ไอ้มืดมึงถอยห่างเลยท่านปู่ฤาษี เองเป็นอะไรของเอง
ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะเจ้านะ ข้างุนงิดนะ
ท่านปู่ฤาษีใจเย็นนะท่านปู่ ให้คนเล็กเข้าหมอท่านปู่ใจเย็นนะท่าน เอ็งมาทำอะไรแบบนี้มืด
ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยเจ้านะ เจ้านะมันที่นี่ได้ไง
ท่านปู่เนี่ยเขากำลังจะมาช่วยพวกมึงทุกคนเนี่ย
ทางอูทางอูไหนข้าไม่รู้จัก
เจ้าไม่รู้เลยหรอกดา
ท่านปู่ท่านปู่สงสารเด็กมันเถอะมันไม่รู้เรื่องอะไรหรอก
เจ้าดามานี่ได้ไง
มันไม่ลำบากข้าหรอก
มึงไปพาหัวท่านปู่เลยขอโทษท่านปู่เดี๋ยวนี้
ไม่คือทุงไม่ขอโทษ
กูบอกให้มึงขอโทษท่านปู่เดี๋ยวนี้
อย่า ดา ไอ้นี่มันติดยา
ท่านปู่ ท่านปู่พอจะช่วยอะไรมันได้บ้างไหมท่านปู่ช่วยหน่อยเถอะท่านปู่นะ
เจ้าดูไม่ออกหรอว่าคน
เจ้าดาเจ้าดาอย่าพูดเยอะ
ดา มันไม่มีกระบุงกระทุงกระถาอะไรที่จะช่วยมันได้หรอก นอกจากเจ้าจะเอามันไป ดูแลมัน เจ้า
ไอ้มืดมึงคุก
เล่นยาที่ไหนของเจ้าไอ้มืด
เข่าขอโทษท่านปู่เดี๋ยวนี้ก่อนท่านปู่เขาจะเอาเรื่องมึง
เจ้าดา ข้าไม่ได้หลับไม่ได้นอนอะไรวันแล้ว ท่านสิให้ข้ากินอะไรก็ไม่รู้ ข้าง่วงนอนแต่นอนไม่หลับเลย
ไหนมึงสัญญากูว่ามึงจะไม่กินแล้วไง
ข้าไม่ได้กิน ท่านสิเอามาให้ข้ากินเอง
ท่านปู่
ข้ากินครั้งเดียว
ท่านปู่ช่วยหน่อยดิ ช่วยให้ มันหายติดยาหน่อยได้ไหมท่านปู่ช่วยผมหน่อยเถอะท่านปู่นะ ท่านปู่ฤาษี
ท่านสิให้ข้ากินครั้งเดียว
ได้ไหมท่านปู่ฤาษีช่วยผมหน่อยนะ
ยาวเลยทีนี้
นี่มันอาการขาดยาเจ้าดา
ดูดิ
มันกำลังขาดยา
แล้วท่านปู่ช่วยไม่ได้ช่วยอะไรไม่ได้เหรอท่านปู่
ข้าพอที่จะช่วยได้เจ้าดา ตักเตือนมันเล็กๆน้อยๆมาให้มันทำแบบนี้อีก เรื่องอะไรทำไมไปเล่นยา เพราะอะไร
มีคนบังคับให้มันเล่นอะดิ ไอ้มืดกูบอกให้มึงคุกเข่าขอโทษท่านปู่ฤาษี
อะไรจะได้
เมื่อไหร่มึงจะขอโทษวะฮะบอกให้มึงคุกเข่าลงคุกเข่าลงขอโทษ
จะได้อย่ามายุ่ง
โอ้ย
รับปล่อยมันเถอะ
ท่านสิอยู่ไหน ข้าหาท่านสิอยู่
มึงหาท่านสิทำไม
ข้าจะไปฆ่าท่านสิ ท่านสิให้ข้ากินอะไรไม่รู้ ข้านอนไม่หลับเลย
เอาไงดีท่านปู่
ท่านสิอยู่ไหนข้าจะไปฆ่าท่านสิ
ปู่ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเถอะนะ
ท่านสิอยู่ไหน
จะแถวหางขาดได้ไหมเจ้านะ
ได้ท่านปู่
อยู่นะช่วยข้าหาท่านสิหน่อย
คอยดูมัน อย่าให้ยุงตอมมันหรือแมลงตอมมัน
ท่านปู่ช่วยให้มันให้ขาดเลยไม่ได้เหรอ
ช่วยไม่ได้เจ้าดา
ฮะ
ถ้าช่วยไม่ได้มันไม่ได้โดนผีเข้า นี่มันไปเสพยามา เขาไม่มีอะไรที่จะช่วยมันได้หรอกเจ้าดา เจ้ามานั่งข้างๆมัน แล้วคอยดูว่า จะมียุงมาตอมมันไหม แบบนี้เจ้าต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเจ้านะ เจ้าต้องคอยให้กำลังใจมัน ไม่ใช่คอยซ้ำเติมเขาจะไม่เจ้าดา
เข้าใจครับท่านปู่
นี่มันคนติดยา ไม่ใช่คนผีเข้าเจ้าดา เจ้ามานั่งข้างๆมัน
ครับครับครับ
แล้วดูแลมัน เห็นไหม
มันผอมแห้งลงเยอะมากเลยมืดอะ จากที่เมื่อก่อนร่างกายมันเนี่ยได้นะดีเลยนะ ดูดิพี่ๆขาเคอมันเหลือปิ๊กระติ๊ดเดียวเองอะ มันผอมแห้งลงเยอะมากอะ ดูมือมันดิ มันเหลือนิดเดียวเองอะ
ข้าเข้าใจมัน
มันโดนบังคับท่านปู่ มันบอกมันโดนบังคับ
ข้าอยากเห็นหน้าไอ้คนที่บังคับมัน
ท่านปู่ยังไม่เคยเจอท่านศิษย์เลยนะพี่ๆนะ
ไม่ใช่เจ้าของหัวใจของใคร และเสือกไปทำร้ายคนอื่นอีก
ดูดิมันผอมลงจัดเลยอะ
ถ้าเจอมัน ข้าจะฆ่ามันให้ตาย
มันผอมลงแบบเหลือแต่กระดูกแล้วท่านปู่ดู
คนแบบนี้ไม่ควรไว้ชีวิตอยู่
ท่านปู่ฤาษีดูดิมันผอมแบบเห็นกระดูกเลยพี่ๆ โห มืดเอ้ยมืด สงสารมึงวะ ขอบตรงขอบตาดำหมดเลยอะ
ขึ้นไปอย่างนี้ ต้องอดข้าวอดน้ำตายแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเขาจะเอามันกลับบ้านด้วยนะท่านปู่
มันกลับบ้านเลย มันกลับไปดูแล จะดูแลมันด้วย
ครับท่านปู่
ดูมันตอนนี้สิ แต่ยุงเกาะเต็มไปหมด
ไหน เฮ้ย โอ้มาขยับเลยดู ท่านปู่ทำอะไรมันเนี่ย
ข้าไล่คาถาจะได้
เหมือนมันจะตื่นนะ
เป็นคาถาชั่วคราวจะได้
มันจะตื่นแล้วนะพี่
เพราะว่าเจ้ารีบถอยออกห่างมันเถอะ
โอ้ย
เฮ้ย
ใครทำอะไรข้าเนี่ย ใครมาเนี่ย เธอเป็นใคร เธอเป็นใครรู้จักเป็นใคร รู้จักเป็นใคร
เฮ้ย
เจ้าทำไมที่ทำข้า ที่ให้ข้ากินยา
ไม่ใช่
หรือว่าเจ้า ใจข้ากินยาเหรอ
มึงมั่วแล้วไอ้มืด มึงมั่วแล้วมึงยังมั่ว
หรือว่าเจ้าให้ข้ากินยา
อย่ายุ่งกับท่านปู่ฤาษี
หรือว่าเจ้าที่ข้ากินยา
ไปเถอะ
เจ้าทำไมที่ให้ข้ากินยา
มึงไปเลย ไม่ใช่กูไม่ใช่ท่านปู่ฤาษี มึงจำไม่ได้หรอคนที่ให้มึงกินน่ะ
เจ้าอย่าเป็นยังไงก็ได้นะ เจ้าอย่ามาลำปามข้าเด็ดขาดเจ้าไม่อยากจะเจอดี
เจ้าทำไมที่ให้ข้ากินยา เจ้าคือใครเนี่ย ข้าไม่เคยพบเคยเห็นเลย
ข้าเป็นคนที่ชอบให้อภัยนะ แต่เรื่องอะไรที่ลำปามข้าข้าไม่ยอมแน่นอน
เจ้าเป็นใครเนี่ย
อะไรของมันนักหนาวะไอ้มืดเนี่ย
เจ้ากลับไปเลยไอ้กลับแล้ว
เฮ้ยไอ้มืด
ผมบอกเจ้าอย่างนี้เจ้าตายแน่ไอ้มืด
มืดกลับไปบ้านกับพี่ไป
เจ้าเป็นใครข้าไม่รู้จัก เจ้ากลับไปเลยไอ้มันวางแล้ว
หล่อนจัด
เออให้ข้ากินยาวะเนี่ย
มืดไปกลับบ้านกับพี่เถอะ ไป
ข้าคงไม่กล้าแล้ว เจ้าข้าไม่รู้จักเจ้าซะหน่อย
ไป มืดกลับ
เจ้าเลย
เฮ้ย
ข้าจะนอนเพื่อเจ้าอย่ามายุ่ง เจ้าเข้าใจไหม
เฮ้ย
กลับ ทำไมกลับ
เฮ้ยท่านปู่ท่านปู่เฮ้ย มันโยนหินใส่เราใหญ่เลย จะเอากลับยังไงวันเนี้ย
ไป ข้าจะอยู่ที่นี่พวกเจ้าไม่ต้องมารบกวน เธอกลับไปเถอะ
ไอ้มืด
ใช่ไหม
เฮ้ย
กลับ
เฮ้ย เอาไงดีท่านปู่ฤาษีเฮ้ย
ไปกลับ
เอาไงดีท่านปู่
กลับ ข้าจะอยู่ตรงนี้แหละ
ข้าไม่ได้ทำแบบนี้เลยเจ้าดา ข้าจำเป็นที่ต้องทำ
เจ้ายังไม่กลับอีก
ทำเถอะท่านปู่เอาให้มันสงบก่อน
กลับ
เอ็นกี่บอลเลยแหละ เอ็นกี่บอลเลยแหละฮอมอ
โอ้ยเจ้าทำไร
เอ็นกี่บอลเลยแหละ
เจ้าทำอะไรเนี่ย
เอ็นกี่บอลเลย เอ็นกี่บอลเลย เอ็นกี่บอลเลย
โอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหล อย่าได้กลัวเลย ฮัลโหล มืด ข้าไม่ทำเจ้าแบบนี้หรอก ถ้าข้าไม่ทำ เจ้าจะได้สติเหรอ ข้าว่าใครคนอย่า
เฮ้ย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  ชื่อเรื่องมันวะ ไอ้มืด
เจ้าอย่าไปตามมันเจ้าด้า เกิดอันตรายกับเจ้า
เฮ้ยท่านปู่มันไปไหนแล้ว
ปล่อยมันไปก่อน เดี๋ยวมันก็กลับมาดีขึ้นเองแหละ
พอท่านปู่เราปล่อยไว้นานๆเดี๋ยวมันจะตายเอาดิ
เจ้าเชื่อข้าเจ้าด้า เจ้าข้า ปล่อยมันไปเถอะ แล้ววันหนึ่ง ผมต้องมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าแน่นอน เจ้าไม่ต้องกลัว สักวันหนึ่งมันคงจะคิดได้ของมันเอง
ครับ ครับครับท่านปู่ เอาไงท่านปู่ทำพิธีต่อดีกว่าปะ ข้าต้องขอโทษแทนมันด้วยนะท่านปู่นะที่มันมาพักหัวท่านปู่อะ
ฉันไม่โกรธเธออะไรเด็กหรอกเจ้าด้า มันไม่รู้ย่อมไม่ผิดเจ้าด้า
มันหนีไปแล้วนะพี่ๆนะข้ามจะเอามันกลับบ้านซะหน่อย เดี๋ยวเราจะทำพิธีต่อกับท่านปู่ต่อนะ
เจ้าช่วยปิดไฟนั่นด้วยไหม
ได้ท่านปู่ มองไม่เห็นอะไรเลยนะท่านปู่